ค่อยๆเอาลงแล้วเอาลงแล้วเอาลงแล้วนะจะได้พักแล้วนะ ลงแล้วนะ ไม่ค่ะค่อยๆสาวลงเลยไม่เป็นไร ทำเอาเป็นไงอย่างนี้เนาะถ้าอย่างเงี้ยค่ะหาหมอนมาดันหลัง
ระวังค่ะ
โอเคจับหน่อยนะ จับหน่อยนะ เดี๋ยวใส่ที่ล็อกให้นะ มีคนเข่าสูงด้วยจริงๆต้องปรับ อ๋อเดี๋ยวมันค่อยๆลงดูเขาเกร็งอยู่ อีกหน่อย เท้าเริ่มลงหรือยังคะโอเคเพราะว่าหนึ่งแกยังลงได้ไม่สุดต้องค่อยๆนะคะแต่ถือว่ายืนได้ดีเลย บังไว้นะ โอเค ไม่เป็นไรค่ะถ้าเอาลง คุณตา ค่อยๆเอาลงแล้วเอาลงแล้วเอาลงแล้วนะจะได้พักแล้วนะ ลงแล้วนะ ไม่ค่ะค่อยๆสาวลงเลยไม่เป็นไร เจ็บไหม
ใครอะรู้จักไหมใคร
ไม่รู้ใครแต่จับมือแล้วจับมือกันแล้วเนาะ โอเคเอาลงแล้ว เหนื่อยไหม